ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการพูดถึง สาเหตุนะครับทุกคนเลยก็วิธีแก้ค่าพลังนักเตะนะครับที่มีการลดลงและเพิ่มขึ้นนะครับ ก็มีข่าวสารยังไงกันบ้างก็เรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับ ก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือทำการพูดถึงเกี่ยวกับค่าพลังของนักเตะบางคนนะครับที่มีการลดลงและเพิ่มขึ้นนะครับ ก็มีสาเหตุยังไงกันบ้าง หรือว่ามีที่มาที่ไปยังไงกันบ้าง ก็มาเริ่มไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ขอแนะนำเกี่ยวกับ ฟอร์มของนักเตะกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ อย่างที่ทุกคนทราบดีนะครับว่านักเตะแต่ละคนนะครับก็จะมีฟอร์มตรงนี้ครับทุกคนเป็น A B C D นะครับก็คือมีทั้งหมด สี่ ฟอร์มด้วยกันนะครับ ฟอร์มที่ดีที่สุดก็คือฟอร์ม A ทุกคนเลยก็ฟอร์มที่แย่ที่สุดคือฟอร์ม D นะครับ แต่ว่าในส่วนของนักเตะที่เป็น Epic หรือว่า Epic การ์ดเขียวหรือ Epic Big Time นะครับก็จะมีค่าพลังหรือว่าฟอร์มน้อยที่สุดแค่ B เท่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Show Time นะครับจะอยู่ที่ถึง C เลยด้วยกันนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับฟอร์มนักเตะคร่าวๆทุกคนแล้วก็ในส่วนของนักเตะไฮไลท์ทุกคนหรือนักเตะของ Player of the Week ต่างๆนะครับก็มีโอกาสร่วงลงสูงสุดถึงฟอร์ม D เลยนั่นเองนะครับสำหรับนักเตะ Standard Highlight และก็ Player of the Week นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เรามาดูในส่วนของ ค่าพลังนักเตะที่ใครหลายคนกำลังพูดถึงหรือว่าเป็นที่สงสัยอยู่ณเวลานี้นะครับก็มาทำการอธิบายให้เลยกันนะครับนั่นก็คือนักเตะของ Player of the Week นะครับที่ มีการลดค่าพลังร่วงลงมานะครับ ก็คือตามนี้เลยครับทุกคน สำหรับนักเตะของ Player of the Week นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าฟอร์มมันก็คือสามารถร่วงลงไปสุดๆ ก็คือถึงฟอร์ม D เลยด้วยกันนะครับ ก็เรามาไล่เรียงดูเลยกันนะครับ ว่าตอนนี้นะครับมีใครที่ค่าพลังลดกันบ้างนะครับ ก็คือคนแรกนะครับเป็นในส่วนของ เดแคนไรท์ครับทุกคนก็สัปดาห์ที่แล้วนะครับ เจ้าตัวมาในฟอร์ม A ทุกคนค่าพลังรวม boost อยู่ที่ หนึ่งร้อย เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เป็นฟอร์ม C ก็คืออยู่ที่ เก้าสิบเก้า นั่นเองนะครับ เช่นเดียวกันกับวินิซิอุสจูเนียร์ทุกคนก็ปกติถ้าฟอร์ม A อยู่ที่ หนึ่งร้อย เลยด้วยกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบแปด นะครับเออร์ลิงเบราท์ฮาเลนก็คือปกติอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ ตอนนี้เป็นฟอร์ม D ก็คืออยู่ที่ หนึ่งร้อย นี่นะครับ ก็ทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมนักเตะค่าพลังลดนะครับ เพราะว่ามันเป็นเพียงแค่บางสัปดาห์เท่านั้นนะครับ เพราะว่าสัปดาห์ต่อไปนะครับ ถ้านักเตะโชว์ฟอร์มได้ดีทุกคนหรือว่ากลับมาโชว์ฟอร์มเก่งนะครับ ก็คือมันก็จะกลับไปที่ฟอร์ม A เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ค่าพลังก็คือจะกลับไปสูงสุดเหมือนเดิมนะครับสำหรับฮาแลนด์ก็คือจะกลับไปร้อยหนึ่งนะครับ เดแคนไรท์วินิซุสก็คือจะกลับไปที่หนึ่งร้อยนี่นะครับ อันนี้คือรายละเอียดของค่าพลังแล้วกันนะครับ ก็ย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าทุกคนที่ดูอยู่นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมนักเตะถึงค่าพลังลดนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูสัปดาห์ต่อๆไปแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับฟอร์มของนักเตะด้วยนั่นเองนะครับ ถ้าสัปดาห์ไหนที่นักเตะกลับมาโชว์ฟอร์มเก่งนะครับ ทุกคนก็จะกลับมาอยู่ที่ฟอร์ม A เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าถ้ายังไม่โชว์ฟอร์มเก่งแบบนี้นะครับ ก็คือจะอยู่ที่ค่าพลังแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แต่อย่างที่คนทราบดีนะครับว่าถ้านักเตะที่ค่าพลังเยอะๆนะครับ ก็ฟอร์มของเจ้าตัวก็จะกลับมาเด่นในไม่ช้าอยู่แล้วทุกคนหรือว่าสัปดาห์หน้าก็น่าจะกลับมาเป็นฟอร์ม A แล้วก็ค่าพลังจะเพิ่มขึ้นเหมือนเดิมอยู่แล้วนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไปด้วยแล้วกันนะครับ หรือว่าทุกคนสงสัยตรงไหนกันบ้างก็คอมเมนต์สอบถามมันเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาผมจะไปตอบให้ในคอมเมนต์แล้วกันนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.